สวัสดีครับ ค่อนข้างขลุกขลักสักนิดหนึ่งนะครับผมอัดคลิปเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ใหม่ก็ยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็มีการปรับตัวนิดหน่อย liverpool เอาชนะใน UCL ทั้งสามเกมเนี่ยคลีนชีททั้งสามเกมเลยนะครับ เกมนี้บุกไปเยือนแอตแลนตา ยิงแอตแลนตาไปห้าลูกไม่เสียสักลูกเลยนะครับอลิซงก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากนะครับ เกมนี้ชนะคลีนชีทอีกแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จครบเก้าแต้มไม่เสียประตูเลยสักลูกเหมือนฝันจริงๆออกสตาร์ทแบบสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็พยายามเปิดเกมที่แลกกันเลยนะครับในสิบห้านาทีแรกเนี่ย liverpool เนี่ยมีโอกาสมากกว่าเจ้าบ้านแต่เจ้าบ้านก็มีโอกาสนะครับ แต่การประสานงานของกองหลังวัยละอ่อนนะครับอย่างเจ้าหนูลิสวิลเลียมกับโจโกเมสนะครับจากที่เสียวๆเนี่ยพอดูการเล่นแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเคเลยเพราะเฮนโดเนี่ยก็คอยไปประคองน้องๆเขา และประตูขึ้นนำของ liverpool ก็มาจากดิโก้โชต้านะครับ ลูกนี้เป็นการแอสซิสต์ของเทรนต์นะครับเป็นบอลถ่ายจากแดนหลังถ่ายจากฝั่งซ้ายมาแล้วก็ข้ามไปทางเจ้าหนูเทรนต์แล้วก็เทรนต์ก็จ่ายเร็วเลยนะครับทะลุเข้าไป ดิโก้โชต้าเคลื่อนที่ ออกตัวไปก่อนแล้วนะครับ เข้ากรอบเขตโทษไปแล้วตัวที่ตามประกบก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรนะครับก็ยั้งตัวไว้ ผู้รักษาประตูก็พยายามเคลื่อนที่ออกมาบีบนะครับแต่ดิโก้โชต้านิ่งจริงๆนะครับ ยกข้ามตัวไปเลยนะครับแล้วสำคัญก็คือไม่ต้องมาแต่งเข้าซ้ายเข้าขวาเลยเพราะยิงได้หมดนะครับ ลูกนี้ก็ยกด้วยขวาเข้าประตูไปไม่ทันอะไรเลยนาทีที่สามสิบสามนะครับ ก็เป็นอีกประตูหนึ่งของดิโก้โชต้าคราวนี้คนแอสซิสต์เป็นโจโกเมสเกมที่ผ่านมาที่ผมบ่นๆนะครับก็คือจ่ายบอลไม่น้ำหนัก โอ้โหลูกนี้จ่ายบอลเป๊ะมากนะครับ ก็คือทางออกไปค่อนขวาซึ่งหนึ่งแล้วก็เงยหน้ามองเห็นดิโก้โชต้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบ ก็จ่ายบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับดิโก้โชต้าเนี่ยไม่มีใคร มาบีบเลยผมอยู่ในตำแหน่งที่มันอับสายตาของตัวที่ประกบพอดีเลยนะครับพอแตะบอลแรกลงคราวนี้ ตัวที่ประกบกลับตัวมาก็ไม่ทันแล้วนะครับดิโก้โชต้า พลิกแล้วก็แต่งบอลนิดหนึ่งแล้วก็จัดการยิงหักข้อเข้าเสาแรกยิงคมมากๆนะครับ ก็เป็นการที่ ประสานงานกันอย่างสวยเลยบอลน้อยๆจังหวะนี่แหละนะครับก็นำ สองต่อศูนย์จาก โอกาสหกครั้งนะครับ พอมาครึ่งหลังเนี่ยไม่ทันอะไรเลยนะครับต้นเกมเนี่ย ก็ ทั้งคู่ก็พยายามเล่นคล้ายๆกับครึ่งแรกเลยนะแล้วก็ liverpool ก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แต่แล้วก็เป็นประตูของโมนะครับ เข้านาทีที่ สองของเกมในครึ่งหลังเท่านั้นเองนาทีที่สี่สิบเจ็ด เป็นโมเมดซาร่านะครับเป็นลูกโต้กลับ เป็นจังหวะที่ liverpool เสียเตะมุมนะครับแต่ว่าลูกเตะมุมเนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ย คนที่เปิดก็เป็นโกเมสเหมือนกันนะครับเป็นผู้เล่นของแอตแลนตาเปิดเข้ามาแล้ว แนวรับเราสกัดได้ แล้วเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ไปช่วยเกมรับเก็บบอลได้ในกรอบเขตโทษ เงยหน้ามอง เห็นโมเมซาร่า ออกตัวนะครับแล้วก็แนวรับของ แอตแลนตาเนี่ยก็ขึ้นมาเกินเส้นครึ่งสนามนะครับ สบายเลยครับพอจ่ายไปถึงโมปุ๊บยาวเลยคราวนี้พอแตะ ถ้าโมออกตัวแล้วเนี่ยหากองหลังที่ตามยากมากนะครับ แต่ว่าโมเนื่องจากเป็นคนที่ไม่มั่นใจในเท้าขวาพอเข้าไปในกรอบเขตโทษปั๊บก็ดึงไว้กองหลังที่ตามมาก็ถลำ พอถลำ โมก็จัดการนะครับ ปั่นอ้อมตัวกองหลังที่มาบังแล้วก็เข้าประตูไปนะครับ ก็เป็นประตูขึ้นนำสามประตูศูนย์นะครับจากนั้นนาทีที่สี่สิบเก้าถัดจากนั้นแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะครับเป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็นประตูของมาเน่นะครับคนที่จ่ายเป็นโมนะครับ เป็น มันเป็นบอลที่ชิงจังหวะกันแต่โมเนี่ย ได้บอลก่อนนะครับ ตัวที่เข้าไปแย่งเนี่ย พอเสียบอลปุ๊บก็ทำให้โมเนี่ยมีเวลาเลยนะครับ โมก็เงยหน้ามองซาดิโอมาเน่ก็ควบหน้าตั้งไปเลยนะครับ โมเมซาร่าก็จ่ายบอลเข้ากับทางวิ่งของ ซาดิโอมาเน่ซาดิโอมาเน่ก็พาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วผู้รักษาประตูก็เคลื่อนที่ออกมา ก็เป็นการจบสกอร์ของซาดิโอมาเน่โดยการ ชิปข้ามผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นประตูทิ้งห่างสบายๆ สี่ศูนย์ แล้วก็ประตูสุดท้ายก็มานาทีที่ ห้าสิบสี่ ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็เป็นประตูแฮตทริกของดิโก้โชตา เป็นลูกแอสซิสต์ของซาดิโอมาเน่นะครับเป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วนะครับ ลูกนี้ก็เป็นจังหวะโหมบุกนะครับของแอตแลนตา แล้วก็โจโกเมสเนี่ยสกัดได้แล้วก็ จ่ายให้เคอร์ติสโจนนะครับเคอร์ติสโจนก็แทงต่อให้ซาดิโอมาเน่ ค่อนไปทางริมเส้น ฝั่งซ้ายซาดิโอมาเน่ก็ พาบอลขึ้นไปแล้วตรงกลางเนี่ย ดิโก้โชต้าก็ speed ขึ้นไปนะครับ ซาดิโอมาเน่พอเห็นตำแหน่งมันได้เปรียบแล้วได้เวลาแล้วก็เปิดบอลนะครับทิ้งโค้งๆไปที่ว่างนะครับ ดิโก้โชต้าเข้าไปถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูนิดหน่อยนะครับแต่โอ้สัมผัสบอลดีมากๆนะครับในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ใช้ฝ่าเท้านี่เกี่ยวบอลฟึบหลบเลยหลุดเลยคราวนี้เหลือแต่ประตูโล่งๆนะครับดิโก้โชต้าก็ป้ายเข้าประตูไปเป็นแฮตทริกของดิโก้โชต้าจากนั้น liverpool ก็เริ่ม save ผู้เล่นนะครับก็เปลี่ยนสามตัวเปลี่ยนฟีมิโน่เปลี่ยนมิลเนอร์เปลี่ยนเนบี้กีต้านะครับไปแทน เฮนโดโจต้าไปแทนเจ้าโรโบนะครับ แล้วก็ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ก็เปลี่ยนซิมิคาสเปลี่ยนเนโก้ลงไปไปแทนเทรนต์กับไวนาดุม liverpool เนี่ยครองเกมมากกว่าเจ้าบ้านเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสี่ นะครับแล้วก็โอกาสยิงประตูเนี่ย สิบห้าต่อ เก้า ใน สิบห้า ลูกที่ยิงเนี่ยนะครับเข้ากรอบถึง สิบสอง นะครับเป็นประตู ห้า ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยยิงเข้ากรอบ หก นะครับ percentage ของทั้งสองทีมเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลย อ่ะมาดูคะแนนความสามารถเลยดีกว่านะครับ อลิสซงเบเกอร์เกมนี้ สุดยอดจริงๆนะครับฟอร์มประทับใจมากนะครับ เพียงแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยมีดิโก้โจต้านี่โดดเด่นมากกว่าจริงๆนะครับอลิสซงเบเกอร์เนี่ยเก็บ clean sheet ได้ในเกมแรกอะอลิซงไม่ได้ลงด้วยซ้ำไปใน UCL นะครับก็ในเกมที่สองและเกมที่สามเนี่ย แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็ผมให้ไป เจ็ดจุดห้า นะครับโจโกเมสคุมแนวรับได้ดีมากๆโอเคแหละว่าจังหวะที่สปาร์ต้าเนี่ย หลุดไป ก็มีจังหวะที่โดนหักหลบหลังหักเลยนะครับเกี่ยวหลบเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังยืนในตำแหน่งดีก็บีบให้ซาปาต้าเนี่ย เลือกมุมไม่ได้มากนัก แล้วก็ซาปาต้าก็ยังยิงไปโดนเสาจังๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามองภาพรวมเนี่ยการบัญชาการในเกมรับของโจโกเมสนี่ทำได้ดีมากๆทั้งลูกโหม่งลูกเลียดทำได้ดีนะครับและแถมมีแอสซิสต์อีกนะครับผมให้ไป เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ้าหนูริสวิลเลียมจากที่เสียวๆนะครับ เกมนี้นี่เฮ้ย เล่นเข้าท่านะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ liverpool มีสัญญาณที่ดีเลยนะครับว่าจะมีเลือดใหม่ที่ขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ เห็นทั้ง แนทวิทฟิลิปนะครับแล้วก็ริสวิลเลียมทั้งสองคนเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนาทีนี้รู้สึกว่าอุ่นใจในระดับที่ พวกนี้จะสามารถพัฒนาขึ้นมาได้นะครับฟอร์มในเกมนี้เนี่ยผมให้ไปที่เจ็ดนะครับ เจ้าร็อบโบขยันขันแข็งเหมือนเดิมนะครับ ในเกมรุกเนี่ยก็ยังเติมเกมเชื่อมเกมได้ดี แต่ไม่มีแอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับเกมนี้เนี่ยส่วนกับเกมรุกไม่เยอะเท่าฝั่งขวานะครับ ในเกมนี้นี่ผมให้ไปที่เจ็ดแล้วกันนะครับเจ้าร็อบโบ เจ้าหนูเทรนต์โอ้โหเกมนี้ทั้งแข็งแกร่งในเกมรับนะครับเกมรุกเนี่ยก็ vision ดีมากๆจ่ายบอลได้เสียในคมๆหลายจังหวะเลยนะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยทำหมูหกเยอะนะครับ เทรนต์เนี่ยผมให้ไปเจ็ดนะครับ เฮนโด เฮนโดกับไวนาดุมเนี่ยสองตัวเนี่ย แค่กองกลางสองตัวเท่านั้นเองนะครับแต่คุมทุกอย่างได้หมดเลยคือเคอร์ติสโจนเนี่ย ไม่ได้รับความไว้วางใจที่จะลงไปช่วยมากนักเพราะว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยประสบการณ์ไม่ดีพอเฮนโดในช่วงแรกๆก็พยายามประคองยืนไม่ห่างเคอร์ติสโจนมากนักนะครับคอยประคองแล้วก็ทำให้เคอร์ติสโจนเนี่ยค่อยๆพัฒนาความมั่นใจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เฮนโดกับไวนาดุมเนี่ยผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า ทั้งคู่เลยแดนกลางนี่เนียบจริงๆนะครับ เก็บกวาดได้สะอาดเลยแต่ว่าโอเคแล้วว่าไอ้ประเภทที่จะปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่แดนกลางนี่เราข่มเจ้าบ้านนี่มิดนะครับ ขึ้นมาเคอร์ติสโจนได้แอสซิสต์นะครับช่วงต้นๆเนี่ยไม่ดีนะครับถ้าเอาเฉพาะช่วงต้นเนี่ยผมให้ไม่ถึงหกด้วยซ้ำไป แต่พอผ่านสักระยะหนึ่งเนี่ย พอเริ่มมีจังหวะได้เล่นแล้วก็พยายามเล่นง่ายๆนะครับ ก็ยกระดับดีขึ้นมีแอสซิสต์ด้วยนะครับ ในจังหวะที่โต้กลับจ่ายให้ซาร่า วิ่งออกตัวแล้วก็หลุดยาวเลยลูกนั้นนะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยผมก็ให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนะครับ ถ้า เอาเฉพาะฟอร์มในตอนต้นๆเนี่ยนะครับช่วงประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยผมอาจจะให้ต่ำนะครับให้ไม่ถึง หก ด้วยซ้ำไปไม่ค่อยดีนะครับแต่หลังจากนั้นก็ยกระดับดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ข้างหน้านะครับดาวดวงใหม่ ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับดีโก้โชต้านี่โชว์ฟอร์มโดดเด่นมากๆเกมนี้ผมให้เป็น Man of the Match แล้วก็ให้ไป สิบ เต็มนะครับ ทุกจังหวะไม่มีอะไรที่ให้ขัดเคืองใจเลยนะครับ First Touch ก็ดีความเร็วแล้วก็ความสัมพันธ์กับ สาม ใน สาม แนวรุกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาเน่ไม่ว่าจะเป็นซาร่านะครับ เล่นเชื่อมได้กลมกลืนมากและแถมยังลงไปช่วยในแดนกลางไปเชื่อมเกมในแดนกลางแล้วก็เคลื่อนที่ออกซ้ายออกขวาเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ และสำคัญก็คือจบสกอร์คมกริบเลย First Touch ดีสุดๆนะครับ แฮตทริกเหมือนฝันจริงๆนี่คือดีลที่สุดคุ้มผมว่านี่คือตัวที่คุ้มกว่าโมฮาเหม็ดซาร่านะครับ เพราะถ้าจำนวนเกมเท่ากันเนี่ย ดิโก้โชต้าเนี่ย เหนือกว่า โมฮาเหม็ดซาร่าชัดเจนมากในการออกตัวนะครับ โมฮาเหม็ดซาร่าซีซั่นแรกเนี่ยกว่าจะได้แฮตทริกนี่นานมากนะครับ เอาไปสิบเลยนะครับซาดิโอมาเน่กับโมฮาเหม็ดซาร่าสองตัวเนี่ยผมให้เท่ากันนะครับผมให้แปดทั้งคู่ คือ ขยันขันแข็งแล้วก็กดดัน ทาง แอตแลนตาได้ดีมากๆเพียงแต่ว่า หลายๆจังหวะนี้ก็ยังติดการเล่นบอลหลายจังหวะอยู่ดีแหละนะครับ ทั้งซาดิโอมาเน่แล้วก็โมฮาเหม็ดซาร่าแต่พอถึงเวลาที่จะคาดหวังอะไรได้เนี่ยทั้งคู่ก็สามารถทำแบบที่เราต้องการได้นะครับ โมฮาเหม็ดซาร่าก็ได้หนึ่งแอสซิสต์แล้วก็หนึ่งประตู ข้อเสียก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเท้าขวาไม่มีความมั่นใจต้องแต่งเข้าซ้ายก่อนแต่ก็ยังเป็นประตูนะครับ การจ่ายบอลก็ยังหวังพึ่งซาร่าได้นะครับ มาเน่ขยันขันแข็งมากๆนะครับ เป็นตัวที่ ขยันที่สุดแล้วในแดนหน้านะครับก็ ไม่มีอะไรที่จะขัดข้องใจโอเคละว่าไอ้ความเคยชินที่เล่นบอลมากจังหวะก็ยังเหมือนเดิมแหละค่อยว่ากันค่อยๆไปแก้นะครับตอนนี้เนี่ยมีตัวที่เล่นชิวๆเล่นง่ายๆเนี่ยลื่นๆเนี่ยอย่างดิโก้โจต้าเนี่ยมันมาทำให้มิติในเกมรุกของเรามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มิลเนอร์ถูกเปลี่ยนลงไปเพื่อให้เราได้พักผู้เล่นนะครับเพื่อจะไปเล่นในเกมหนักตอนสุดสัปดาห์ในวันอาทิตย์กับแมนซิตี้นะครับ ก็ลงมาก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับโอเคละมัน เทียบกับเคนโดไม่ได้หรอกนะครับแต่ก็เล่นสองบทบาทนะครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็ไปแทนเจ้าโรโบก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นก็ขยับมาเล่นแดนกลางนะครับ ก็ให้ไป หก คะแนนแล้วกันนะครับ เจ้าบ๊อบบี้ลงไปก็เหมือนเดิมนะครับ คือพอทั้ง สาม ตัวอยู่ครบเนี่ยก็เห็นเลยว่าไอการที่เล่นบอลมากจังหวะเล่นบอลรุงรังเนี่ยเห็นชัดมากนะครับ คือมันเป็นทั้ง สาม ตัวเลย เสียบอลง่ายด้วย แต่เกมนี้ขยันนะครับ ก็ช่วยได้พอสมควร ผมให้ไปหกแล้วกันนะครับ เนบิกิต้าผมว่าฟอร์มมันก็โอเค คือจุดด้อยของเนบิกิต้าก็คือขาดความไหลลื่นบ้างนะครับ คือเรื่องความเร็วเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่การ control จังหวะอะไรนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้ ผมให้ไปหกเหมือนกันนะครับ คือทุกตัวนี่ที่ลงมาในตัวสำรองเนี่ยผมให้หกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนโก้วิลเลียม ไม่ว่าจะเป็นซิมิคัสนะครับ ไม่มีอะไรให้ขัดใจมากมายนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวที่ถูกเปลี่ยนออกก็สู้ไม่ได้ทั้งทั้ง ห้า คนเลยนะครับ ก็เกมนี้คล็อปก็เจอใบเหลืองจากจังหวะที่ไปบ่นนะครับ ที่เคอร์ติสโจหลุดเข้าไปในขอบจุดโทษแล้วก็ถูกชนล้ม ไม่ได้จุดโทษลูกนั้นนะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็คงไม่หงุดหงิดเท่าไหร่มั้ง เพราะว่าลูกทีมเนี่ยทำผลงานได้สักขนาดนี้นะครับ liverpool ก็นำยาวๆแล้วนะครับ เก้า แต้มห่างทีมที่ตามมาเนี่ยเยอะเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ